สวัสดีครับผมวันนี้หลังจากที่เราได้ออก product ใหม่นะครับ Octane S ออกไปก็มีคำถามมา เยอะเหมือนกันนะครับ จากเพื่อนๆว่า Octane S กับ Octane Max เนี่ยเลือกอะไรกันดีนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาดูเรื่องความแรงก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็น Octane Max 4 Max 6 หรือ Octane S นะครับความแรงเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะครับ เราใส่ในรถแข่งของเรามาหมดทุกใบนะครับ ความแรงเท่ากันแน่นอนนะครับ ทีนี้ Octane Max 4 กับ Octane Max 6 เนี่ยมันเหมาะกับรถรุ่นไหนนะครับ เหมาะกับรถยังไง หลักๆเลยเนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับ เหมาะกับรถรุ่นใหม่ๆนะที่หน้าปัดเป็นดิจิตอลหน้าปัดใช้ระบบ CAN เป็นคันเร่งไฟฟ้าเป็น VVTi แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่มนะครับ ใช้งานประจำวันทั่วไปไม่ได้modify อะไรเยอะจบไฟ check engine ไม่ขึ้น นะ แต่ Octane S เนี่ยนะครับ มันจะเหมาะกับรถที่ modify เยอะๆนะครับ modify เยอะๆเลย เปลี่ยนหน้าปัด เปลี่ยนเครื่อง ทำแรงไม่สนของเดิมแล้วเอาหน้าปัดซิ่งมาใส่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์สูบเดียว 4 สูบ หรืออะไรก็แล้วแต่ 2 สูบนะครับ เพราะตัว Octane S เนี่ยคือ standalone pure ๆเลย เหมือนกล่องนอกดังๆเนี่ยแหละ แต่ว่าราคามันเนี่ย 14,500 เนี่ย มันเป็นราคากล่องอย่างเดียวนะครับ มันยังไม่รวมราคาติดตั้ง ซึ่งมันอยู่กับความยากง่ายของงานอีกครั้งหนึ่งที่ว่าจะไปติดตั้งแล้วจบเท่าไหร่อาจจะ 20,000 กว่าๆจนไปถึง 6 7 หมื่นหรือมากกว่านั้นก็ไม่รู้แล้วแต่ความ modify ของเรานะครับ ท่านที่อยากจะทดลองหัดจูนนะครับ อยากจะ DIY กับรถตัวท่านเองนะครับ ท่านสามารถ ใช้กล่องใบนี้เป็นใบเริ่มต้นได้เลย 14,500 บาท บวกกับสายจูนอีก 2,000 บาทนะครับ แต่ท่านจำเป็นต้องไปหาความรู้อย่างมาก ๆ เลยนะครับ การจูนกล่อง standalone เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ การจูนการตั้งค่าการทำสายไฟ การทำให้รถสตาร์ทติดนะครับ เป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่า ในรถบ้านแอร์เย็นเพียงพอเบาะนิ่มนะครับ ถ้าจะให้เลือกระหว่าง Octane S กับ Octane Max นะครับ Octane Max 4 นะครับ 27,000 บาท จบนะครับ คันเร่งไฟฟ้า VVTi แอร์เย็นเพียงพอเบาะนิ่ม ใช้งานได้ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ มีคำถามสงสัยอะไรถามกันมาในเพจได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้อีกนะครับ ขอบคุณครับ